โอเค ใช้งานได้สุดยอดมากครับ รีวิวปั้มบาดาลโซล่าเซลล์นะครับ ขนาดออกอยู่ที่ 1 นิ้วท่านผู้ชม ไปดูสเปคกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ เรามาดูสเปคของ ปั๊มน้ำบาดาลโซล่าเซลล์นะครับ ซึ่งผมจะทำการหย่อนลงท่อนะครับ ขนาด 4 นิ้วท่อบาดาลนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือตัวของตัวปั๊มนะครับผมก็สั่งมาราคาพันกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวลิ้งในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม มาดูสเปคกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเป็นปั๊มน้ำนะครับ ใช้แผงโซล่าเซลล์นะครับในการต่อนะครับผม แล้วก็ มีสเปคดังนี้ท่านผู้ชมคือ power
550 วัตต์นะครับผม 550 วัตต์นะครับ
น้ำสูงสุดอยู่ที่ 5 คิวต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้ voltage อยู่ที่ 48 โวลต์นะครับ เป็น DC นะครับคือกระแสตรงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็มี High Max ก็คือดูดลึกสูงสุด 55 เมตรนะครับ Outlet อยู่ที่ 25 มิลลิเมตรก็คือ 1 นิ้วนะครับผม แล้วก็มีเรียกก็คือ clean water ก็คือใช้น้ำสะอาดนะครับ ก็คือใช้กับน้ำสะอาด น้ำสกปรกไม่ได้เนาะ มีสังเกตก็คือนะครับ สีเส้นสีแดงเป็นสายบวก แล้วก็เส้นสีดำเป็นสายลบนะครับ Made in China ท่านผู้ชม แนะนำก็คือต่อกับแผงโซลาร์เซลล์1แผงที่ประมาณ 300 กว่าวัตต์นะครับผม ต่อแผงนะครับผม 48 โวลต์เนาะ หากใช้ 2 แผงก็ต้องต่อแบบอนุกรมนะครับต่อแบบขนานนะครับผมต่อแบบขนาน โอเค นี่เป็นสเปคของมันนะครับผม แล้วก็ ด้านข้าง 48 โวลต์นะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะทำการหย่อนลงบ่อตัวนี้ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ด้านหลังผมตรงโน้นนะครับผม2แผงเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการต่อแล้วก็ ทดสอบน้ำดูว่าจะขนาดไหนนะครับผม โอเค ผมจะทำการต่อสายไฟนะครับ อันนี้สายของ submerse สีแดงนะครับผมเป็นสายบวกนะครับ แล้วก็ สายลบคือสีดำ สายแดงสายบวกของตัว submerse นะครับ จะต่อกับสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็ตัวสายดำสายลบของเขาจะต่อกับสีน้ำตาลนะครับ เพื่อให้ใกล้เคียงกันที่สุดนะครับผม แล้วก็สายไฟตัวนี้ก็จะไปหาตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โอเคท่านผู้ชม อันนี้เป็นส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมใช้ 2 แผงอยู่ท่านผู้ชม แต่จริงๆผมมี 4 แผงนะ แต่ว่าตอนนี้ผมใช้ 2 แผงเพราะว่ามันเป็น 48 โวลต์นะครับ ต่อแบบขนานก็คือ บวกต่อบวกตัวนี้นะครับ อันนี้ขั้วบวกนะ ขั้วบวกนะครับราวนี้ก็ขั้วบวกนะครับ เอามาต่อกันเป็นขั้วบวก เข้าหาตัวคัทเอาท์นะครับ แล้วก็ลบก็ต่อกับลบนะครับผม ลบต่อลบต่อลบบวกต่อบวก แล้วก็เอามาเข้ากับตัวคัทเอาท์ตัวนี้ เดี๋ยวถ้าขึ้นปุ๊บก็คือพร้อมทำงานนะครับ โอเค ตอนนี้ ระบบการต่อสายไฟพร้อมนะครับ เดี๋ยวทดสอบน้ำว่าจะแรงขนาดไหนนะครับผม โอเค ไปกันเลยครับ
ใช่
วิดีโอเนาะ
ครับ
โอเค ซูมไปอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวทดสอบน้ำก่อน ผมจะไปขึ้นคัทเอาท์ก่อนนะฮะ
หายไหม
โอเค
งั้นเนี่ย
น้ำมานะครับผม
ดังอู้นะคุณ
โอเค น้ำมานะครับ ใช้ได้ท่านผู้ชม แรงไหมเอามาใกล้ๆมาใกล้ๆ โอเคแรงไหมครับ โอเคน้ำแรงอยู่นะครับผมใช้ได้ท่านผู้ชมสำหรับตัว submerse รุ่นนี้นะครับ2แผงนะครับโอเคทำงานเรียบร้อยดีท่านผู้ชม
ของเป็นก็
โอเคท่านผู้ชมผมใช้แผงโซล่าเซลล์2แผงที่เป็นขนาดประมาณ340วัตต์นะครับต่อแบบขนานคือบวกต่อบวกลบต่อลบใช้กับ submerse ตัวนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับผมแต่ว่าระวังอย่าให้น้ำแห้งกันแล้วกันนะครับโอเคสำหรับตัวนี้ใช้งานได้เยี่ยมท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดใจให้กันด้วยนะครับสำหรับการรีวิว submerse ตัวนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการเอาลง บอกมาอีกทีนึงก็ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผมโอเคท่านผู้ชมส่วนลิ้งในการสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม เยี่ยมขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับ โอเค ใช้งานได้สุดยอดมากครับ อันนี้เป็นตัวแผงอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมก็คือ ของผมใช้อยู่ที่ตัว345 วัตต์2แผงนะครับผมขนาดนี้ท่านผู้ชมนะครับโวลต์เทจที่ใช้จะเป็น38โวลต์แล้วก็ตอนที่เปิดแผงก็45โวลต์นะครับ